คะตอนนี้พรรคก้าวไกลมีการเตรียมพร้อมอะไรไปบ้างคะก่อนที่จะมีการประชุมสภาแล้วก็โหวตนายกในวันที่ 19
ครับก็วันนี้ก็มีการประชุมเตรียมความพร้อมนะครับว่าในวันพุธที่ 19 นี้เนี่ยครับเราจะมีการอภิปรายอย่างไรนะครับที่จะเชิญชวนให้เสียงสนับสนุนนั้นเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ในการเจรจาต่อรองไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสวเองหรือว่าในส่วนของพรรคร่วม ต่างๆแล้วก็สสในพรรคต่างๆที่ยังไม่ได้โหวตให้เราไม่ว่าจะเป็นการงดออกเสียงหรือเป็นเสียงที่ยังไม่เห็นชอบนั้นเนี่ยก็อยากจะพูดคุยในสภาผู้แทนในรัฐสภาว่า ท่านมีความเห็นอย่างไรแล้วก็สิ่งที่เราต้องการอยากจะทำนั้นคืออะไรและก็ถ้าหากเข้าใจตรงกันแล้วเนี่ยก็อยากจะให้ผ่านเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เนื่องจากว่าพี่น้องประชาชนนั้นยังรอคอยความช่วยเหลือรอคอยรัฐบาลหน้าที่จะมานำพา ความกินดีอยู่ดีนะครับอนาคตของพี่น้องประชาชนเองนะครับให้กับทุกๆคนได้ผ่านพ้นช่วงเวลาแห่งการจัดตั้งรัฐบาลตรงนี้ได้ครับ
พรรคก้าวไกลแถลงข่าว
คือความจริงในข้อบังคับของการประชุมรัฐสภานะครับในหมวดของการเสนอตัวนายกรัฐมนตรีและก็ในการเสนอยติเนี่ยเป็นคนละหมวดกันอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดเป็นเรื่องเดียวกันเนี่ยก็คงนำมาเป็น หมวดเดียวกันไปแล้วนะครับแต่นี่มันคนละหมวดคนละเรื่องกันโดยชัดเจนนะครับในการโหวตนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ยเราได้ อ่านข้อบังคับดูอย่างถี่ถ้วนแล้วว่าสามารถเสนอได้นะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยการเสนอนายกครั้งต่อๆไปก็จะทำไม่ได้เลยนะครับนี่คือเรื่องของการเสนอนายกไม่ใช่เรื่องของการเสนอคุณพิธา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในสภาผู้แทนราษฎรมีมติในการเห็นชอบที่จะเสนอนะครับโดยเสียงรับรองของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรถ้าผ่านเสียงรับรองของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้นก็สามารถเสนอตัวนายกรัฐมนตรีได้ให้กับรัฐสภาได้ มีเสียงสนับสนุนต่อไป นะครับ
ในการประชุมหรือว่าในการลงมติในเรื่องที่มันมีข่าวมาว่าเพื่อไทยกับก้าวไกลถืองูเห่าจากขั้วรัฐบาลเดิมที่จะเป็นรัฐบาลคนละขั้ว ตรงนี้ในส่วนของก้าวไกล
ก็เป็นการออกมาพูดของทางคุณภูมิธรรมว่า มีการซื้องูเห่ากว่า50ตัวทั้งเพื่อไทยก้าวไกลผมไม่ทราบว่าได้ข้อมูลจากไหนนะครับแต่ว่า ให้พี่น้องประชาชนสบายใจได้เลยในส่วนของพรรคก้าวไกลเอง151คนนั้นเนี่ยไม่มีการติดต่อและก็เราได้พูดคุยกับสสของเราทั้ง151คนแล้วนะครับว่าไม่มีการติดต่อหรือมีการพูดคุยอย่างแน่นอนและผมเชื่อว่าวันนี้คนที่เข้ามาเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนในนามพรรคก้าวไกล ได้เห็นแล้วว่างูเห่าในอดีตนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างนะงูเห่าในอดีตไม่มี พอลงเลือกตั้งนะคะแนนต่ำพันก็มีนะคะแนนไม่เป็นที่นิยมเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าคนที่เข้ามาเป็นสสในครั้งนี้ก็ได้เห็นบทลงโทษว่าพี่น้องประชาชนนั้นลงโทษงูเห่าอย่างไรและก็ในพรรคก้าวไกลเองเรามีประสบการณ์ในเรื่องนี้ในครั้งที่ผ่านมาและก็เพื่อนสมาชิกทุกๆคนได้ผ่านกระบวนการคัดกรองอย่างเข้มข้นนะครับและก็ผ่านด่านการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนมาแล้วเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า151คนนั้นไม่มีงูเห่าอย่างแน่นอนนะครับในส่วนของ50คนก็ต้องสอบถามไปยังผู้ที่ออกมาให้ข่าวว่ามีแหล่งข่าวจากที่ใดและก็มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็ชี้แจงให้กับพี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบและก็ได้ป้องกันกันต่อไปว่าเป็นใครนะครับ
ความเชื่อมั่นของก้าวไกล เองก็มีคนหน้าใหม่แต่ในตอนนี้มีคนหน้าใหม่เข้ามา
อาจจะเป็นคนหน้าใหม่ในฐานะสสแต่เป็นคนหน้าเก่าในการทำงานเพราะว่าหลายๆคนทำงานมาตั้งแต่อนาคตใหม่อาจจะไม่ได้เป็นผู้สมัครในครั้งที่แล้วแต่เป็นคณะทำงานเป็นทีมงานเป็นผู้ที่ร่วมอุดมการณ์มาตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่แล้วก็ครั้งนี้ก็มาลงเลือกตั้งเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเชื่อแล้วก็เชื่อมั่นในเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้ง151คนของพรรคก้าวไกลว่าใน การติดต่อซื้องูเห่าหรือผลประโยชน์ต่างตอบแทนในการที่จะไปโหวตอย่างหนึ่งอย่างใดในการเลือกนายกรัฐมนตรีหรือเลือก หรือในการโหวตครั้งต่างๆเนี่ยไม่มีอย่างแน่นอนครับ
ถ้าเกิดสมมติว่าอาจจะมีจริงอย่างที่ข่าวลือเรามีการคาดโทษ
คือยังไม่ได้ไปถึงกระบวนการคาดโทษนะครับแต่ว่า โทษต่างๆเนี่ยเราก็มีให้เห็นชัดเจนแล้วว่าที่ผ่านมาถ้าเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นจะมีโทษอย่างไรนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็น โทษเรียกว่าเคยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแล้วเมื่อครั้งอนาคตใหม่ในขั้นตอนกระบวนการต่างๆก็ไม่ต่างกันครับ
ทีนี้ในการโหวตนายกพรรคเพื่อไทยเราว่าถ้ากรณีโหวตที่ออกไม่ผ่านชัดเจนแล้วไปต่อได้
คือก้าวไกลได้ออก เรียกว่าไทม์ไลน์ชัดเจนนะครับว่าการต่อสู้ของเรานะครับมีไทม์ไลน์อย่างไรนะครับไม่ว่าจะเป็นการโหวตครั้งที่2ที่เสนอชื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หากเสียงสนับสนุนผ่านก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีหากเสียงสนับสนุนไม่ผ่านก็มี2ทางเสียงสนับสนุนไม่ผ่านแต่มีเสียงเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนั่นก็คือมีการเพิ่มขึ้นของสมาชิกวุฒิสภาเองมีการเพิ่มขึ้นของสสที่ยังไม่ได้โหวตให้ครั้งที่ผ่านมาเองแล้วเข้าใกล้376มากที่สุดนะครับเราก็เดินหน้าต่อในการโหวตครั้งที่3นั่นหมายความว่าการปรับความเข้าใจการทำงาน ทางความคิดกับเพื่อนสมาชิกต่างๆนั้นประสบความสำเร็จก็เดินหน้าสู่การโหวตครั้งที่3หากเสียงสนับสนุนนั้นเท่าเดิมหรือยังน้อยอยู่ไม่ผ่านเหมือนกันเราก็เดินหน้าในการที่จะเสนอมาตราแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา272ต่อไปนะครับอันนี้เป็นโปรเซสทั่วไปเป็นไทม์ไลน์ที่มันควรจะเกิดขึ้นแค่เรา เสนอให้กับพี่น้องประชาชนได้เห็นอย่างชัดเจนเท่านั้นเองนะครับที่ผ่านมามันก็ควรจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับสนับสนุนพรรคอันดับหนึ่งในครั้งที่1ไม่ผ่านครั้งที่2สนับสนุนต่อถ้าเสียงไม่เพิ่มขึ้น อย่างมีนัยสำคัญก็ไปสนับสนุนลำดับถัดไปอันนี้คือโปรเซสที่ชัดเจนและควรจะเป็นอยู่แล้วเพียงแค่พรรคก้าวไกลเราหยิบมานำเสนอให้พี่น้องประชาชนที่เฝ้าติดตามอยู่ที่กำลังลุ้นอยู่นั้นเนี่ยได้เห็นชัดเจนว่าไทม์ไลน์จะเป็นขั้นตอนอย่างไรต่อไปเท่านั้นเองครับ
เปิดครั้งที่สองครั้งที่สามโหวตนายกรัฐมนตรียังไม่ได้ชื่อคุณพิธาทางพรรคก้าวไกลมีแนวทางตรวจสอบอะไรบ้างคะสสสมรภูมิ
คือผมเชื่อว่าคุณพิธาได้ชี้แจงกับพี่น้องประชาชนไปแล้วนะครับเรื่องการ ทำงานของเราว่าเราจะสู้ใน2สมรภูมิสมรภูมิแรกคือการโหวตครั้งที่2ผ่านไม่ผ่านเป็นอย่างไรก็คือตามไทม์ไลน์นั้นถ้าเกิดไม่ผ่านเราไปสู้ในสมรภูมิที่2ก็คือเรื่องของ272นะครับหลังจาก272เสร็จปุ๊บผ่านไม่ผ่านอย่างไรก็ต้องเป็นตามลำดับถัดไปที่ควรจะเกิดขึ้นซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเราก็มีการพูดคุยภายในพรรคกันแล้วนะครับผมเชื่อว่า ในการเสนอต่อพี่น้องประชาชนในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขั้นตอนลำดับเหตุการณ์ต่างๆเราเปิดเพื่อให้พี่น้องประชาชนที่เฝ้าติดตามอยู่รายวันณสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยได้ทราบไปพร้อมเพรียงกันนะครับแล้วก็ได้มีเส้นทางเดียวกันที่จะเฝ้าติดตามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเปิดให้ชัดเจนตรงนี้เนี่ยเราเปิดเพื่อสื่อสารกับพี่น้องประชาชนเท่านั้นนะครับให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบไปในทิศทางเดียวกันส่วนของ ที่มีการพูดคุยว่าไม่ได้มีการพูดคุยกันมาก่อนหรือไม่ได้มีการคุยกันมาก่อนผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นแนวทางที่พรรคก้าวไกลอยากจะนำเสนอให้กับพี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบเนื่องจากว่ามีคนเฝ้าติดตามกระบวนการการเลือกนายกและก็มีการซักถามว่าก้าวไกลจะโหวตถึงเมื่อไหร่ จะมีการปล่อยข่าวว่าจะโหวตกันจะไปถึงปีหน้าเลยหรืออะไรเลยจนทำให้กระแสวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาซึ่งผมคิดว่า มันไม่ใช่เหตุการณ์เหล่านั้นก็เลยเราก็เลยต้องการที่จะชี้แจงให้กับพี่น้องประชาชนทราบเท่านั้นเองนะครับ
ดูเหมือนว่าการแก้272ยื่นไปพรรคร่วมเริ่มจะไม่เห็นด้วยกับ
ก็อันนี้เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นพูดคุยนะครับส่วนพรรคร่วมจะเห็นว่าอย่างไรก็เดี๋ยวจะต้องมีการพูดคุยกันมีการประชุมกันต่อไปส่วนแนวทางของการแก้272ผมเชื่อว่าพรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบันซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านในอดีตเคยเห็นพ้องต้องกันมาแล้วว่า272มีปัญหาส่วนใครที่บอกว่าพรรค272มีปัญหาแล้วในอนาคตจะไม่โหวตให้ก็ต้องตอบคำถามกับสังคมให้ชัดเจนว่าเพราะอะไร เราเองพรรคก้าวไกลเองก็ บอกมาโดยตลอดตั้งแต่เป็นพรรคฝ่ายค้านว่า272นั้นมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พอมาใช้กลไกของรัฐสภาในการโหวตนายกรัฐมนตรีแล้วมีปัญหาเราก็เสนอแก้ตามระบบรัฐสภาเท่านั้นเองครับ
เหมือนพรรคร่วมเนี่ยแย้งจากที่คุณหาบอกไว้มานะครับว่าเป็นแนวทาง ก้าวไกลเนี่ยผลักดันแต่ว่าการเมืองไม่ได้เป็นเรื่องของ
คือผมคิดว่าวันนี้เนี่ยเสียงของพี่น้องประชาชนสำคัญนะครับ เราจะต่อสู้กันเพียงครั้งเดียว แล้วก็บอกว่า จะไม่สู้ต่อ ด้วยเหตุผลอะไรก็ยังไม่ทราบ วันนี้เพิ่งจะผ่านการโหวตไปครั้งแรกมีเสียงวุฒิสภาโหวตมาถึง13เสียงมีเสียงพรรคร่วม8พรรคอย่างผนึกกำลังกันอย่างเข้มแข็งนะครับผมเชื่อว่าถ้าเกิดพรรคร่วมผนึกกำลังอย่างเข้มแข็ง312ต่อไปการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยเป็นไปไม่ได้เลยและเป็นไปได้ศูนย์เพราะฉะนั้นการต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเพราะว่าพรรคก้าวไกลอยากจะเสนอ หรือว่าอยากจะผลักดันประเด็นต่างๆแต่เป็นเพียงเพราะว่าเราหลังพิงพี่น้องประชาชนเราถอยไม่รู้จะถอยยังไงแล้ววันนี้เราหันหลังไปเจอพี่น้องประชาชนบอกว่าการเลือกนายกครั้งที่หนึ่ง ผ่านไปแล้วพี่น้องประชาชนเฝ้ารอการเลือกนายกครั้งที่สองอยู่เพราะฉะนั้นการเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งที่สองกำลังจะเดินทางเข้ามาแต่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานามาจากพรรคฝ่ายเดียวกันหรือพรรคร่วมด้วยกันเนี่ยผมคิดว่าอันเนี้ยไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง
เพื่อไทยก็อยากให้จบเร็วมาก่อนแต่ของที่จะ
เรื่องของการเปิดไทม์ไลน์แล้วก็การชี้แจงกับพี่น้องประชาชนผมย้ำอีกครั้งก็คือว่าเป็นไทม์ไลน์ปกติเป็นสถานการณ์ปกติที่เราจะสื่อสารให้กับพี่น้องประชาชนทราบว่าการโหวตนายกรัฐมนตรีจะเป็นในทิศทางใดถ้าโหวตผ่านก็ ไปในทิศทางไหนถ้าโหวตไม่ผ่านมี2 scenario ใช่ไหมครับไม่ผ่านแบบมีคะแนนเพิ่มขึ้นไปทางไหนไม่ผ่านแบบคะแนนเท่าเดิมไปทางไหนกระบวนการเหล่านี้เป็นเพียงกระบวนการธรรมดาทั่วไป ที่ เข้าใจกันได้โดยปกติอยู่แล้วแต่เราต้องการที่จะวาดแผนผังแผนภูมิให้ชัดเจนให้พี่น้องประชาชนนั้นได้หยิบไปใส่ตารางว่าจะลุ้นกันวันไหนจะลุ้นกันต่ออย่างไรและก็มีทิศทางมีธงนำที่ชัดเจนว่าจะสู้ไปในทิศทางไหนในฝั่งของพี่น้องประชาชนที่เฝ้าติดตามรออยู่วันนี้ถ้าเกิดเราไม่เปิดแผนภูมิมาพี่น้องประชาชนเข้าใจไปต่างๆนานาว่าจะสู้กัน5ครั้ง10ครั้งจะสู้กันไปถึงสวหมดอายุจะสู้กันไปถึงครั้งไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยไอเสียงแตกเหล่านี้เนี่ยเราก็เลยอยากจะบอกว่าก้าวไกลมีเส้นทางมีไทม์ไลน์แบบนี้ นี่คือสิ่งที่เราจะเสนอออกไปส่วนใครจะบอกว่าต้องปรึกษาก่อนหรืออะไรก่อนผมคิดว่าเป็นเรื่องปกติที่เราจะสื่อสารกับพี่น้องประชาชนนะและก็เป็นเรื่องปกติที่พรรคร่วม8พรรคก็มีการพูดคุยเรื่องนี้และก็มีการตกลงกันแบบนี้อยู่แล้วนะครับในการลง MOU ที่ก่อนที่จะโหวตประธานสภาผู้แทนราษฎรก็มีการพูดคุยกันว่าเราจะผลักดันนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในนามพรรคก้าวไกลอย่างสุดความสามารถ นี่เพิ่งผ่านไปครั้งเดียวครับ นี่เพิ่งผ่านไปครั้งเดียวผ่านไป1ครั้งเราเปิดไทม์ไลน์ให้ดูว่าเราจะสู้อีกกี่ครั้งเป็นเรื่องปกตินะครับ
ตอนนี้ทางด้านสวเสรีก็มองไปถึงการโหวตนายกรัฐมนตรีรอบที่ ถ้าหากกรณีพรรคก้าวไกลไม่สามารถที่จะเสนอชื่อคุณพิธาได้แล้วมีการพรรคเพื่อไทยมีการเสนอชื่อคุณเศรษฐาขึ้นมา เขาจะบอกว่าต่อให้พรรคก้าวไกลอยู่ในแกนนำร่วมรัฐบาลเขาก็จะไม่โหวตนายกรัฐมนตรีกับพรรค ที่เหมือนเราก็ดูพรรคก้าวไกลออกไป
ก็เป็นความคิดความเห็นของคุณเสรีคนเดียวนะครับไม่ได้เป็นความคิดความเห็นของคุณเสรีไม่ได้เป็นความคิดความเห็นและเป็นแนวทางของ250คน จากที่เห็นสวเรามี4แบบ แบบแรกโหวตให้กับนายกรัฐมนตรีที่ได้รับฉันทามติจากประชาชน แบบที่2งดออกเสียงเงียบไปเลยนะไม่โหวตให้ ไม่ออกเสียงอย่างหนึ่งอย่างใดแบบที่3คือไม่เห็นชอบเลยหัวเด็ดตีนขาดยังไงก็ไม่เห็นชอบแบบที่4คือไม่มาเลย หายไปเลยดื้อๆเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีทั้งหมด4แบบถามว่าคุณเสรีอยู่ในแบบไหน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เสียงของสมาชิกวุฒิสภาเองก็มีหลากหลายนะครับที่อยากจะแสดงความเห็นแสดงออกมาแล้วผ่านการโหวตครั้งแรกไปแล้วมีสวที่หลังพิงพี่น้องประชาชนที่โหวตตามฉันทามติของพี่น้องประชาชน13คน หลังจากนั้น13คนได้รับผลอย่างไรอันนี้พี่น้องประชาชนได้เห็นแล้ว หลังคนที่ไม่โหวตให้มีผลกระทบอย่างไรพี่น้องประชาชนลงโทษอย่างไรอันนั้นก็ได้เห็นแล้วเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าการโหวตครั้งต่อไปมีสวหลายๆคนที่มีความคิดความเห็นแตกต่างกันออกไปอาจจะมาลงความเห็นให้ก็ได้หรืออาจจะโหวตให้ก็ได้คนที่ไม่เห็นชอบอาจจะมางดออกเสียงก็ได้คนที่ไม่มาอาจจะเข้ามาประชุมและก็มีโหวตให้ก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงครั้งที่2จะเป็นอย่างไรยังไม่ออกมาเพราะฉะนั้นเรายังไม่พูดคุยถึงครั้งที่3ณวันนี้จนไปถึงวันที่19จะเป็นการพูดคุยถึงความแน่นอนและแน่วแน่ในการโหวตเสนอชื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในครั้งที่2ในรัฐสภาและเราหวังเสียงสนับสนุนเพิ่มขึ้นจากทั้งสองสภา
เมื่อเช้าท่านที่คุณได้ถามมาว่าจะไปพูดคุยกับประชาธิปัตย์ด้วยแล้วก็ มาให้มาโหวตคุณพิธา ถ้าเขาโหวตไม่ดี เงื่อนไข ที่ก้าวไกล
ก็ยังไม่ทราบเงื่อนไขนะครับยังไม่ทราบเงื่อนไขว่าทางคุณเสรีไปพูดคุยภายใต้เงื่อนไขใดบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากมีการพูดคุยจริงก็อยากจะให้นำข้อเสนอนำเงื่อนไขมาพูดคุยกันใน8พรรคร่วมรัฐบาลในขณะนี้นะครับ
การพูดคุยกันที่ยังไม่ลงตัวมีแกนนำเพื่อไทยที่บอกไม่เห็นด้วยเรื่องมาตรา272มันเป็นไม่ว่าถือว่ามันจะเป็นสัญญาณแตกต่างหรือเปล่า
ผมคิดว่า272มันเป็นการเกิดขึ้นหลังการโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งที่2ณวันนี้อยากให้ทุกพรรคการเมืองพรรคร่วม8พรรคที่ผนึกกำลังกันอย่างแข็งขันนะครับผนึกกำลังตามเสียงของพี่น้องประชาชนนั้นเนี่ยได้โฟกัสในการโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งที่2ก่อน เพราะ272นั้นเป็นเรื่องของหลังจากจบการโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งที่2ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จนถึงวันที่19อยากให้ทุกคนทุกสรรพกำลังของ8พรรคร่วมรัฐบาลในปัจจุบันนี้ช่วยกันหาหนทางในการที่จะดึงเสียงสนับสนุนของทั้งสองสภาให้ผ่านการโหวตครั้งที่2ไปได้ แล้วจะไม่มีการพูดคุยเรื่องอื่นๆต่อนะครับมันก็จะผ่านไปได้โดยดีแล้วก็เราก็ไปเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลไปจัดสรรโควต้าตำแหน่งรัฐมนตรีกันต่อไปแล้วก็ไปแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนกันต่อไปเรื่องมันก็จบในครั้งที่2เลยนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องใดๆที่เกิดหลังจากการโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งที่2อยากให้ทุกๆท่านช่วยกันโฟกัสการโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งนี้ให้ผ่านไปได้ เท่านั้นพอครับ
ตอนนี้ก็เหมือนว่ามีเรียกร้องการเมืองการโหวตนายกรัฐมนตรีแต่ก็มองว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพอการเมืองก็มองว่าอาจจะมีการพลิกขั้วเปลี่ยนข้างในส่วนของ ทางพรรคก้าวไกลออกไปสู่
ผมคิดว่า พรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบัน8พรรคนะผนึกกำลังกันแข็งขันไม่มีทางพลิกไปทางไหนได้เลยมันจะพลิกไปตะแบงไปฝั่งไหนไม่ได้เลยเพราะ188นั่นคือเสียงข้างน้อยในสภาผู้แทนราษฎรรัฐบาลอยู่ไม่ได้ และ เสียงสวหลายๆคนหลังจากโหวตก็มีคนออกมาประกาศตัวแล้วว่าจะงดออกเสียงตลอดชีวิตของเขาเนี่ยที่เขาจะไม่รับรู้อะไรเลยไม่รับรู้เสียงของพี่น้องประชาชนเลยเนี่ยก็มีมันไม่ได้หมายความว่าคนที่งดออกเสียงจะโหวตให้กับ ตัวแทนของ188คนของ พรรคเสียงอีกฝั่งหนึ่งณปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าวันนี้ในส่วนของ188คนที่รวมกลุ่มรวมตัวกันอยู่เนี่ยก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะผลักดันใครเป็นนายกรัฐมนตรี ก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะผนึกกำลังกันเข้มแข็งแล้วจะเสนอตัวแทนคนหนึ่งคนใดมาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือมาจัดตั้งรัฐบาลแข่งวันนี้ยังไม่มีสัญญาณนั้นครับ ไม่มีสัญญาณสามขั้วหมายถึงสลับขั้วผมเชื่อว่า8พรรคจับมือกันเข้มแข็งขนาดนี้สลับขั้วไม่ได้อย่างแน่นอน นะครับ
ว่าการที่เป็น
พลิกไปเป็นฝ่ายค้านเลยก็อย่างที่ผมตอบเมื่อสักครู่ คือจับกัน312เสียงเนี่ยถ้าพลิกเป็นฝ่ายค้านเนี่ยมันต้องพลิกทั้งก้อนนะ มันต้องพลิกทั้งก้อนนะเพราะเราจับกันแน่นนะใช่ไหม เราจับกันแน่นจะพลิกยังไงพลิกไปแค่ของเราอย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหากพรรค แกนนำจัดตั้งรัฐบาลปัจจุบัน8พรรค312เสียงจับมือกันแน่นผนึกกำลังกันอย่างเข้มแข็งด้วยเสียงของพี่น้องประชาชนที่มอบให้ณตอนนี้ อย่างไรก็ตามเป็นฝ่ายค้านไม่ได้เลย มันจะมีฝ่ายค้าน312เสียงไม่ได้
แล้วถ้าเกิดมีพรรคใดพรรคหนึ่งใน8พรรคย้ายไปอยู่ขั้ว
ต่อให้พรรคหนึ่งพรรคใดใน8พรรคหลุดออกไปแต่ก้าวไกลกับเพื่อไทย2พรรค151และ141จับมือกันอย่างแน่วแน่ตามเสียงของพี่น้องประชาชนและตาม สิ่งที่พี่น้องประชาชนนั้นคาดหวังผมเชื่อว่าไม่สามารถ พลิกขั้วเปลี่ยนไปได้จะ188บวกลบ20บวกลบ30ก็เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่พี่น้องประชาชนมอบให้คือเขาอยากเห็นรัฐบาลประชาธิปไตย อยากเห็นรัฐบาลที่มีพรรคฝ่ายค้านในอดีตที่ต่อสู้เคียงข้างเข้ามา4ปีลงเลือกตั้งผ่านระบอบประชาธิปไตยพี่น้องประชาชนก็บอกว่าเฮ้ยทำงานดีมากเอาผลคะแนนไปแล้วไปเป็นรัฐบาลให้เขาจับมือกันอยู่แบบนี้อย่างไรก็ได้รัฐบาลตามความต้องการของพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอน มันจะไปเป็นรัฐบาลที่ไม่เป็นความต้องการของพี่น้องประชาชนอย่างอื่นไม่ได้เลยนะครับ
แล้ววันนี้ก็เลยยืนยันว่าไม่มีการจับมือกันแน่นอน
ไม่มีอย่างแน่นอนครับวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเพิ่งผ่านการพูดคุยและก็เพิ่งผ่านการโหวตนายกรัฐมนตรีไปเพียงแค่ครั้งเดียวแน่นอนล่ะอาจจะมีการวิพากษ์วิจารณ์มีเสียงแตกออกไปบ้างหรืออะไรบ้างแต่ผมเชื่อว่า วันนี้พรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลและพรรคร่วมทั้ง8พรรคยังคงมีการหันหน้าพูดคุยกันและก็ผนึกกำลังกันอย่างเข้มแข็งเพราะเราเองร่วมกันต่อสู้4ปีเต็มในสภาผู้แทนราษฎรในครั้งที่ผ่านมาเรารู้ดีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดระยะเวลา4ปีในสภาผู้แทนราษฎรนั้นมีอะไรบ้างเรารู้ดีว่าพี่น้องประชาชนต้องเจ็บปวดต้องทนทุกข์อย่างไรเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เรา จะเข้ามาเป็นรัฐบาลนั้นไม่ใช่เพียงแค่เราต้องการจะเป็นพรรครัฐบาลเราไม่ได้เพียงต้องการแค่เราจะเป็นนายกรัฐมนตรีแต่เราต้องการที่จะมาแก้ไขปัญหาที่หมักหมมเหล่านั้นให้กับพี่น้องประชาชนได้ ถ้าเกิดพลิกขั้วเปลี่ยนแปลงไปเอาขั้วรัฐบาลเดิมที่เคยสร้างปัญหาแล้วจะมาแก้ไขปัญหาเก่าของเขาผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนก็ไม่ไว้วางใจอยู่ดี
มีคนบอกว่าอย่างรถคุณเมื่อวานที่มีคนเข้ามา พยายามเข้าไปที่จะ พยายามดึงเพื่อไทยที่
หมายถึงใครโพสต์นะครับ
ว่าที่คุณธนาคมเป็นเข้ามา
ครับ
ก็ บอกว่าเป็นความพยายามของก้าวไกลที่อยากจะให้เพื่อไทยอยู่ด้วยกันได้ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์
ผมว่าพี่น้องประชาชนเข้าใจดีนะว่าไม่ได้เป็นความพยายามของเราหรือความพยายามของใครแล้วเรื่องข้าวต้มมัดเนี่ยก็ไม่ได้เป็นการพูดออกมาจากพรรคก้าวไกลด้วยซ้ำนะครับผมคิดว่าการจับมือกันการผนึกกำลังกันตอนนี้เนี่ยไม่ได้เป็นเพราะพรรคใดพรรคหนึ่งใน8พรรคแต่เป็นเพราะประชาชนมอบฉันทามติและให้เสียงสนับสนุนมาในทิศทางนี้นะครับเท่านั้นเองครับ มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
เลยค่ะของคุณครูค่ะวันนี้ขอขอบคุณค่ะ
ก็มี ไม่ได้ทั้งหมดนะครับเป็นคณะกรรมการใช่ไม่คณะกรรมการที่ ดูแลเรื่องของการอภิปรายโควต้าในการหารือเพราะว่านอกจากการประชุมในวันพุธแล้วเนี่ยก็มีการประชุมในวันพฤหัสที่จะมีเรื่องของใช่การประชุมสสเรื่องของมีเรื่องของการปรึกษาหารือนะโควต้าเพราะมันเพิ่งเริ่มสภาแล้วก็มีสสใหม่เข้ามาเราจะมีการจัดสรรแบ่ง คิวในการอภิปรายอย่างไรแล้วก็มีเรื่องรายงานต่างๆที่เข้ามาในวันพฤหัสด้วยนะครับนอกเหนือจากวันพุธที่จะต้องโหวตนายกแล้วเนี่ยวันพฤหัสเราก็เดินหน้าทำงานต่อในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
เรื่อง
ก็งงกันหมดทั้งพรรคครับไม่มีอย่างแน่นอนงงกันหมดทั้งพรรคเพราะคนที่เข้ามารอบนี้เนี่ยพรรคก้าวไกล151คนเนี่ยเป็นสสใหม่100กว่าคนก็จริงแต่เป็น100กว่าคนที่เป็นหน้าเก่า หน้าเก่าในที่นี้คือทำงานมาตั้งแต่อนาคตใหม่แล้วนะครับจะมีที่เป็นใหม่เอี่ยมอ่องเลยคือเข้ามาตอนโค้งสุดท้ายเลยก็ประมาณสัก 20-30 คนแต่ก็เป็น 20-30 คนที่ผ่านกระบวนการคัดกรองอะไรต่างๆที่ ผ่านเรียกว่าการตรวจสอบนะการตรวจสอบการพิสูจน์อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะแล้วเราก็ค่อนข้างมั่นใจพอมีข่าวนี้ออกมานะเราก็ได้มีการพูดคุยกันภายในเราก็งงเหมือนกันนะว่าเฮ้ย50คนมาจากไหนนะจะเป็นจากพรรคไหนไม่รู้แหละแต่เราพูดคุยกันแล้วในก้าวไกลไม่มีอย่างแน่นอนและยิ่ง เรามีประสบการณ์นะว่าคนที่เจอเคสงูเห่าไปแล้วมันเจออะไรบ้างเป็นอะไรยังไงบ้างอะไรต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าไม่มีและผมคิดว่าไม่มีแนวทางเกิดขึ้นได้เลยนะว่า พรรคฝ่ายค้านจะมาซื้อพรรคฝ่ายรัฐบาลไปเป็นงูเห่าเนี่ยมันไม่น่าจะเกิดขึ้นนะ อันนี้เป็นในส่วนของ คณะกรรมการนะต้องเดี๋ยวเราดูไอ้ อ๋อไม่ทราบเลยไม่ทราบเลย ใช่ใช่ใช่ โอเคนะครับ
วันนี้ดูเครียด
ไม่ได้เครียดไม่ได้เครียด
จะบอกก่อนล่วงหน้าวันชั่วโมงหนึ่งแบบรถติดฝนตกประมาณนั้น
เป็นความท้าทาย
ความกระเสือกกระสนความพยายามของสื่อมวลชน
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ